กลับไปกับผมแมทธิวที่มวยซูเปอร์แชมป์ในวันนี้ครับ อย่าลืมว่านักมวยทุกท่านครับที่ขึ้นบนเวทีของเรามีโอกาสรับเงินรางวัลพิเศษจากทางแอนตาซินครับ เตะก้านคอศอกกลับหรือว่าเข่าลอยครับ รับไปเลย หมื่น บาทครับ ถ้าเกิดน็อกด้วยการใช้จระเข้ฟาดหาง รับ สามหมื่น บาทเต็มแน่นอนถูกต้องนะครับผม Ladies and gentlemen, let's go. Fight number one this evening will be fought at seventy-one kilograms. Our first fighter here is from the blue corner. He is twenty-seven years of age, one hundred seventy-five centimeters tall, with a record of thirty fights, twenty wins, representing Poland. Please give it up for Artur Felkner. Arthur Felkner from Poland. และคู่ชกของเขาจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ จากประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ชกไปแล้ว สามสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ ยี่สิบห้า ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้บัญชาศึกศิษย์แก้วประพล from Thailand. บัญชาศึก from Thailand. และเชิญกรรมการของคู่นี้ครับ คุณโสพลมานมิเล
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คุณเชื้อชายนิลการและผมมรุตคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ
อ่ะคู่แรกพิกัด เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ ปล่อยตัวมาเรียบร้อยครับ กรรมการ หน้าที่ของอาจารย์โสพลนะครับเช็ครายละเอียด หน้าจอขณะนี้ครับ หน้าชัดๆของบัญชาศึกศิษย์แก้วประพลครับ นักสู้จากจังหวัดกาญจนบุรีครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร อ่ะเดี๋ยวติดตามครับลูกศิษย์ของรองไก่นะครับศิษย์แก้วประพลหรือว่าพยัคฆ์คำพันธ์ครับชุดเดียวกัน
มาดูคู่ต่อสู้ของบัญชาศึกครับ มาจากกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ อาร์เธอร์ เฟลกเนอร์ วัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร มาจากภูเก็ตไฟท์คลับ
วันนี้อยู่กับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์นะครับสวมนวมเต็มๆครับ ใช้บรรยากาศปี่กลองสดๆบรรยากาศสดๆจาก ป่าตอง boxing สเตเดียมนะครับ สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีครับขณะนี้ผลงานของสมนึกพัฒบุรี มวยหญิงก็ผ่านสาวสิงห์สอโสภิตมาได้เลยนะครับวันนี้มีให้ชมสองคู่ครับดอกไม้เสียบนวม ขวัญใจสอตะวันรุ่งใส่แล้วก็น้องบิวทอเทพสุทินครับเจอกับนักมวยอิหร่านและก็สหรัฐอเมริกา
รางวัลพิเศษจากแอนตาซินยังรอแจกเหมือนเดิมนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับรับไป หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางรับ สามหมื่น บาทจากแอนตาซินครับ นักมวยโปแลนด์รายนี้นอกจากจะเป็นมวยไทยเลยนะครับข่าวว่ายังเป็นนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ มาด้วยครับ
ติดตามครับแข้งซ้ายทักทายไปแล้วครับบัญชาศึก จากกาญจนบุรีครับ ซ้ายดีสกัดไปเรื่อยครับ ศิษย์แก้วประพลก็ค่ายเดียวกับน้องพีหรือว่าชัยชาญนั่นแหละครับ
ต่อยไปด้วยยิ้มไปด้วยครับทางด้านของอาเธอร์มีความสุขครับ ได้จิ้มลำตัวได้เตะคน โอ้โหหมัดขวาขว้าง ต้องระวังเลยครับทางด้านของบัญชาศึก
โดนหมัดแล้วยิ้มอ้าวโดนศอกครับ อย่ามัวแต่ตั้งท่านะครับ สังเวียนนี้อาวุธล้วนๆครับ
เมื่อวานคู่แรกนี่ก็แตกเละเทะแล้วนะครับ มาดูวันนี้ครับคู่แรก เปิดหัวมันครับแน่นอน พยายามไล่จิ้มไล่ต่อยครับทางด้านของอาเธอร์ เจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับวันนี้คู่แรก
ต้องวางให้แม่นครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยจั่วลมบ่อยๆความมั่นใจหายครับนะครับ ลงล่างขอบกางเกงครับเป้าหมายของบัญชาศึก
ยังดูเหมือนว่าจะเกร็งๆครับอาเธอร์แหมศอกยังไม่ถึงโอ้โหโดนศอกกันแล้ว แหมต่างคนต่างจะงัดนะครับแต่ว่าไม่ถึง
ยกแรกก็อร่อยแล้วครับคู่แรกออกสตาร์ทมันแล้วนะครับ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะรู้หน้าที่ครับ ก่อนขึ้นสังเวียนนี่คุยกติกากันแล้วครับ ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาขนานแท้อ้าว เก้านาทีเต็มๆโดนฮุกซ้ายโดนขวาเอาแล้วครับ มาเป็นชุดครับพลังกำปั้นของอาเธอร์
เริ่มจะแรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับนักมวยจากโปแลนด์ โอ้โหเหลือบไปดูน่องของบัญชาศึกนี่ยังกับข้าวต้มมัดดีๆเลยครับ นั่นแหละครับโอ้โหหน้าไปที่ลำตัวของอาเธอร์ เจ็บไม่เจ็บไม่รู้ครับเดินเข้าใส่อย่างเดียว
เครื่องต้องติดเลยนะครับเครื่องต้องติดเลยครับมาสังเวียนนี้ อ่ะเร่งเยอะก็ต้องระวังด้วยครับอาเธอร์จากภูเก็ตไฟท์คลับ ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับโปแลนด์รายนี้ อ่าครับต่างคนต่างหันต้นขา โอ้ยเจอกำปั้นอีกแล้วครับ ยังยิ้มได้ครับบัญชาศึก
แม่เรียกว่าทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ เปิดบ้านไว้รอท่าแขกแต่อย่าเปิดหน้าเปิดตาครับเดี๋ยวจะโดน เอาละครับแข้งขวามาอีก แม่อาเธอร์นี่ก็พยายามครับ ไต่พับนอกพับในไต่ตอดไปเรื่อยๆ โดนไปเยอะๆนี่มีผลแล้วครับ ในช่วงปลายๆ โอ้ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ กลับมาที่ป่าตอง boxing สเตเดียมจังหวัดภูเก็ตครับความมันของมวยไทยซุปเปอร์แชมป์วันนี้ครับช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ด เจ็ดคู่เจ็ดอารมณ์เจ็ดรสชาติครับ ไปชมภาพช้ากันเลยครับ
อ่ะดูจังหวะครอสขวาครับโดนเต็มๆหน้าครับ หมัดขวาเธอหักศอก ยังอารมณ์ดีอยู่ครับบัญชาศึกนี่ฟันต้นขาครับ เตะพอสะดุ้งนะครับ เป็นทุกลูกครับชาวต่างชาตินาทีนี้ ยกบังป้องกันตัวทักษะการใช้หมัดดูครับเห็นชัดเจนครับ ออกมานี่เน้นอาวุธทุกดอกครับ อ่ะดูยกนี้ครับเครื่องจะติดหรือยังครับบัญชาศึก จากกาญจนบุรีนะครับ อาเธอร์จากโปแลนด์ ลุ้นกันต่อครับยกสอง
สายหน้ามาแล้วครับบัญชาศึก พี่เลี้ยงบอกยกนี้ต้องเดินลุยแล้วครับ ปล่อยไว้ไม่ได้ แม่ถ้าไว้ความอีกนิดนี่หน้าแกเหมือนคาบิบเนมาโกเมดอฟเลยครับทางด้านของอาเธอร์ เข้ามารับแข้งซ้าย แม่เจาะล่างครับเจาะมาเรื่อยๆครับแข้งของอาเธอร์ ต้องคืนต้องสวนบ้างครับอย่าให้ได้ใจ
แม่ทีเดียวนี้ดูจะเอาไม่อยู่ครับบัญชาศึก ต้องมาเป็นยาชุดหน่อยครับ เตะแล้วถอยหลังเตะแล้วถอยหลังดูครับไม่สะดุ้งไม่สะเทือนครับอาเธอร์ โดนแข้งคืนสามครับโดนหลุดอ่าโดนครับ ตัวเตี้ยแล้วไฟสูงครับสูงแล้วไม่แม่นพอครับนี่โดนไปแล้วครับ แม่ไปเตะยอดหน้าครับ
มาตามสูตรเจาะยางคว้างกระจกนะครับโอ้โห
นี่ครับหลุดอีกแล้วครับ
แม่เจอสองงัดนี่นะครับ แม่เบียดกันไปเบียดกันมาครับตอนนี้เริ่มจะโดนเยอะแล้วครับทางด้านของบัญชาศึก ไม่มีรอยยิ้มที่มุมปากแล้วครับ โอ้โหจะไปเจอหมัดสวน มาเป็นพายุเลยครับทางด้านของอาเธอร์
โอ้คึกคักจริงครับอาเธอร์ ยิ่งต่อยยิ่งคึกนะครับ ครับทีมงานสั่งลุยแล้วนะครับ ต้องแม่นกว่านี้ต้องเยอะกว่านี้ครับอาวุธของทางด้านของบัญชาศึกไม่นั้นโดนสวนนะครับ ได้เม็ดเดียวโดนมาสี่ครับ
มาพยายามเน้นเข่าครับ แหมหน้าตาบอกบุญไม่รับนะครับบัญชาศึกเจอเจาะขาไปเรื่อยๆเอ้าโอ้โหดูครับกัดฟันแล้วครับ ตอกศอกเข้าไป
ชักจะไม่ยิ้มซะแล้วยกนี้ เป็นไอเสือยิ้มยากซะแล้วครับบัญชาศึก
โอ้โหดูครับขยันจริงๆครับทางด้านของอาร์เธอร์เฟลเนอร์จากโปแลนด์ครับ
ก็มั่นใจในสภาพร่างกายแล้วครับ หลุดอีกแล้วครับจั่วล้มบ่อยนะครับไปไฟสูงเกินไปครับมา
แม่แก้ปัญหาหมัดขวาของอาร์เธอร์ไม่ตกครับการหล่นที่ไรโดนตลอดครับ ประกบในเอาตีครับ โอ้ยังไม่ได้น้ำได้นิ้วกรรมการแยกออกมาครับ โอ้ตอนนี้ก็ใส่เต็มตัวเหมือนกันครับ ทางด้านของบัญชาศึก
ต้องเร่งแล้วครับ ได้ทีเดียวโดนมาสี่เม็ดนี่ยังไงก็ขาดทุนครับ
โอ้โหดูครับขวาสองเม็ด
นั่นแหละครับ เตะขอบกางเกงยังไงก็ไม่พลาดครับ เขาเดินมาให้เตะอยู่แล้วครับมีหน้าที่เตะครับจะเตะหรือไม่เตะครับบัญชาศึก
โอ้โหดูครับซ้ายนี่เขากันดีเหลือเกินครับ ได้จังหวะก็เนี่ยครับอัดเข้าไปครับพับนอก ยังตีไม่ได้ครับกรรมการโสพลแยกออกมาก่อน
ทำท่าจะปากเขียวแล้วครับบัญชาศึก ครับ ฟัดไปเรื่อย
ผ่านยกสองครับพักกันสักครู่เดียวครับ กลับมามันกันต่อนะครับกับ Muay Thai Super Champ ครับ นี่แค่คู่แรกนะครับเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ โอ้ยาหอมยาลมยาดมยาหมองต้องระดมมาแล้วครับสำหรับบัญชาศึก ก็เร่งเยอะเหมือนกันครับในขณะที่อาร์เธอร์เฟลเนอร์ครับ โอ้โหยกที่สองนี้ก็แรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดูภาพช้าเลย
นี่ครับปัญหาเจอกำปั้นแบบนี้แหละครับ ต่อยเข้าหน้าต่อยเข้าโดกระโดกคางแล้วไปเตะสูงครับซ้ายหน้าหลุดครับ สั้นกว่าก้าวไม่ถึงครับ ช่วงท้ายๆก็ดีขึ้นนะครับเกมของบัญชาศึก เล็งขอบกางเกงครับ นี่ครับหลุดเรื่อยครับ หลุดก็โดนลงโทษทันทีครับ แม่กุยช่ายซ้ายตรงครับเข้าไปเทรนเลยครับ เดี๋ยวดูครับแก้เกมทำตามเกมของกุยช่ายหรือเปล่า แอบหอมแก้มสักทีนึงครับทางด้านของอาเธอร์อ่าลุ้นต่อครับ ต้องเดินแล้วครับทางด้านของบัญชาศึก เกมนั้นบีบให้เดินแล้วนะครับ แม่อาเธอร์ฉลาดครับ ใส่ก่อนเลยครับ
ทีนี้ต้องเปิดเกมลุยแล้วครับทางด้านของบัญชาศึก เหมือนที่คุณเชื้อชายบอกไว้แล้วครับ แม่ไปรอเขาเดินเข้ามาครับมีแต่รับอย่างเดียว เอาแล้วครับแข้งซ้ายมามาแล้วครับแม่แต่หลุดโดนอีก โอ้แก้ไม่ตกสักทีครับลูกนี้ ประกบในตีได้ไหมโอ้แต่งตัวนานครับอ้าวตีได้ทีหนึ่งกรรมการแยกออกมา โอ้งานใหญ่งานช้างงานหินเลยครับวันนี้ครับบัญชาศึก เจอพับนอกอีกแล้ว
ดูครับดูความมุ่งมั่นดูความกระหายของอาเธอร์ครับ ดูการออกอาวุธครับ มาแบบรัวๆหลากหลายครับ ไม่มีทีเดียวตำราหน้าเดียวนะครับ โดนหมัดคออีกแล้วครับ
แม่เตะไปติดการครับโอ้โหโดนหมัดซ้ายเลยครับ แม่ยกนี้ครับ บัญชาศึก อ่ะต้องขยันอีกนิดนึงครับ
ข้อสำคัญต้องเล่นของมีคมต้องเสี่ยงศอกแล้วครับ นี่ครับเตะไปอาเธอร์ก็ไม่สะเทือนนะครับ ซ้ายหน้าเตะแบบดีดๆหลุดอีกแล้ว ตัดซ้ายเตะขวาครับมาแล้วครับ
คนละแข้งแต่ดูเหมือนว่าความขยันอยู่ที่อาเธอร์ครับ โอ้ออกแข้งนี้ออกแต่ละชุดนี่สองสามทีครับ แข้งหน้าแข้งหลัง สั่งได้เลยครับ เข้ามาอ่ะคนละแข้ง โอ้แม่เริ่มจะเหงือเริ่มจะยกไม่ขึ้นเลยครับแข้งของบัญชาศึก อ่าต่างคนต่างเหนื่อยครับ มาดูแรงปลายครับใครดีกว่ากัน
เอาของจริงมาพิสูจน์กันเลยครับ ใครแข็งแกร่งที่สุดใครออกอาวุธได้ชัดเจนแม่นยำกว่ากันครับ ได้รับการชูมือแน่นอน ไม่มีเกมการพนันครับอาวุธล้วนๆโอ้โหฝรั่งสมัยนี้ต้องบอกว่าลุกรับป้องกันตัวที่ไม่ธรรมดาครับ
ส่งท้ายปลายยกครับโอ้โหยังเดินต่อยหมัดครับไม่มีหมดจริงๆครับอาเธอร์เฟลเนอร์จากโปแลนด์
นี่ครับยกบังเก็บอาวุธนะครับนี่ครับยกบังครับดูครับลูกยกเก็บอาวุธนะครับ อ่าถีบสวนเลยครับ หน้าอกมีเสือด้วยอ้าวปีเสือด้วยครับ มาดุทีเดียวครับอาเธอร์ ไม่ธรรมดาครับจำชื่อให้ดีครับ อาเธอร์จากโปแลนด์ภูเก็ตไฟท์คลับ
แม่ออกลูกไหนที่อาเธอร์นี่รับได้ตลอดครับ
ดูครับ
อ้าวเข้าไปเจอหมัดซ้ายอีก
ถีบลำตัวถีบหน้าท้องถีบท้องน้อยถีบเป็นยับเลยครับ
หมดยกครับโอ้โหเหนื่อยทั้งคู่ครับ อาวุโสน้อยกว่านะครับทางด้านของบัญชาศึก ยี่สิบเอ็ดปีครับ
ก็ น่าจะมาครั้งแรกครับบัญชาศึก คู่แรกก็สนุกครับ
ไปชมภาพช้ากันเลยครับ
ลูกขยันเป็นของอาเธอร์ครับดูครับเตะหลุดจั่วลมครับโดนลงโทษ ตีแบบจิกๆนะครับ นี่ครับ ครอสซ้ายแล้วฟันต้นขาครับ บังแล้วต่อยสวนเลยครับ ไม่มีกลัวต้นตำรับครับดูครับ โดนหมัดแต่ละดอก มายังไงคืนอย่างนั้นนะครับคุณมารุตนี่ภาพนี้ครับสวยงามครับ อ่ะไปพบคุณแมทธิวดินครับเชิญครับ
A thrilling fight to kick off tonight's action. Please put your hands together one more time for both of these fighters. สนุกสุดๆครับ คู่แรกวันนี้เรามาดูกันว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, fight number one this evening. The judges have scored this fight for our winner from the Samai draw. Well done to both of our fighters here, Arthur Feltner and Buncha Suk from Thailand. Good job, guys.
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์